สวัสดีครับ พี่น้องชาวระยองทุกคน ขอบคุณ ผมเศรษฐาทวี สาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย เหนือสิ่งอื่นใด ผมมีความเชื่อในอำนาจประชาชน รังเกียจรัฐประหารไม่เอาดอกผลของมันด้วย เป็นไงครับแปดปีที่ผ่านมา ย่ำแย่นะครับยังไงก็ขออนุญาตสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าแปดปีที่เกิดขึ้นเนี่ย เราโดนอะไรมาบ้างนะครับใครเป็นชาวประมงบ้างครับในที่นี้ครับ ใช่ไหมครับเราทราบดีอยู่ว่าปัญหาเกิดขึ้นอะไรนะครับท่านนายกคนปัจจุบันไปเจรจามา กลัวเขาได้ใบเหลืองมานะครับไปแก้ไขปัญหามาจนกระทั่งเรือประมงเราไม่สามารถออกไป จับปลาได้ นะครับเขาก็คืนใบเหลืองมาเงินในกระเป๋าเราแบงค์พันเราก็หายไปด้วย นะครับอันนี้นี่ชัดเจนนะครับเป็นเรื่องของการ ไม่มีความสามารถในการเจรจาการค้าทำให้ประเทศชาติเสียเปรียบครับ เรื่องแรก คือเรื่องการประมง เรื่องต่อไปเรื่องยาเสพติด แพร่หลายกระจายไปทุกหยุ่มหญ้า นะครับลูกหลานเราติดยากันเต็มไปหมด สมัยก่อนไทยรักไทยสมัยก่อนพลังประชาชน รัฐบาลเพื่อไทย เรื่องนี้เรากำจัดหมดนะครับ ไม่เคยมีปัญหา คนแก่คนเฒ่าเก็บเงินมาทั้งชีวิต ปัจจุบันนี้เป็นไงครับ พอกินพอใช้ไหมครับ หนี้สินเป็นยังไงครับ ราคาพืชผลไม่ดีประสิทธิผลต่ำรายได้ต่ำหนี้ขึ้นสูงไปอีก ผมว่า อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ นะครับแปดปีเนี่ยพอหรือยัง แถมเรื่องการท่องเที่ยวไปอีก โควิด สิบเก้า จบไปนานแล้ว นักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาไม่มีการบริหารจัดการเรื่องการบินที่ดี ทำให้นักท่องเที่ยวยังไม่เข้ามาเท่าที่ควร ระยองเรามีของดีเยอะเรามีของดีที่จะไปเชิดหน้าชูตากับชาวต่างประเทศ แต่ไม่มีชาวต่างประเทศเข้ามา เป็นความบกพร่องของผู้นำครับ พอเถอะครับแปดปีที่ผ่านมาขอเลยนะครับผมว่าไม่ไหวแล้ว เงียบสงบใช่ไหมครับเงียบสงบเงียบสงัดนะครับกระเป๋าแห้งด้วย สสสที่ผ่านมา เขาทำงานให้ภาครัฐบาลหมดไม่มีใครเป็นฝ่ายค้าน ทำไมเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ครับ ทำไม่เป็นอธิบายให้ฟังตลอดเวลาว่าทำไมถึงทำไม่ได้ ท่านเลือกเข้ามาให้อธิบายเหรอครับว่าทำไมถึงทำไม่ได้หรือว่าท่านเลือกเข้ามาว่าให้ทำให้ได้ ท่านต้องการคนยังไงครับเราต้องการคนที่ทำได้ครับ ไม่เอาอีกแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ พอ แปดปีพอ นโยบายของพรรคเพื่อไทย โดนใจประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคเราจะ ทำให้ดีขึ้นเป็น ยกระดับสามสิบบาทนะครับนโยบายมีกินมีใช้ ผมว่าเราพร้อม มีนโยบายสองนโยบายที่ผมอยากจะนำมากล่าวในที่นี้ไม่ขอกินเวลาพี่น้องประชาชนเยอะแต่เป็นนโยบายที่โดนใจแน่นอนครับ ในที่นี้ใครอายุเกินสิบหกปีบ้างยกมือขึ้นครับ สิบหกปี ขึ้นไปนะครับ เราจะมีข่าวดีครับ ถ้าเกิดเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เราจะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน เป็นเทคโนโลยีที่เราจะให้ดิจิทัลวอลเล็ตหรือกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลให้กับ คนทุกคนที่อายุ สิบหกปี แล้วเราก็จะใส่เงินเข้าไปจำนวนหนึ่งจะขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวพรรคอื่นจะไปก๊อปปี้ พี่หมอพรหมินทร์ประธาน ที่ปรึกษาเศรษฐกิจบอกว่าขออย่าเพิ่งพูด แต่ท่านเป็นประธานผมก็เกรงใจท่านแต่ผมคิดว่านะครับ ถ้าผมพูดอ่ะไม่มีใครก๊อปปี้ได้หรอกครับจำนวนเงินน่ะนะครับแต่ว่าท่านบอกมาว่าอย่าเพิ่งพูดผมก็ขออุบไว้นิดนึงอดใจไว้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับเงินจำนวนนี้ จะไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์ทุกคนในเวลาเดียวกันนะครับ จุดประสงค์คือเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อยู่ใน วิกฤตโคม่ามาเป็นเวลาหลายปีนะครับเราจะให้เงิน นี้ทำงานภายในเวลาหกเดือนนะครับต้องใช้หมดภายในหกเดือนที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ ต้องใช้ภายในท้องถิ่นเท่านั้นถ้าคุณเป็นคนระยองก็ต้องใช้ที่ระยองภายใน รัศมีสี่กิโลเมตรเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานรากขึ้นมาทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนในถิ่นนั้นมีความเจริญก้าวหน้า นะครับ นโยบายที่สอง ถ้าเราได้เป็นรัฐบาล เราจะมีการจัดสำรวจโดยรวดเร็ว ให้รู้ว่าครอบครัวไหนมีรายได้ไม่ถึง สองหมื่น บาท แล้วเราก็จะมีการเติมให้ให้เป็น สองหมื่น บาททันทีครับ นะครับผมว่าสองนโยบายนี้ก็โดนนะครับโดนนะครับน่าจะแก้ไขปัญหาได้ พร้อมไปกับที่ที่ทางพรรคได้บอกไปแล้วเรื่องปัญหาของ ไอ ยู ยู เรื่องของของการประมงนะครับก็น่าจะเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องทุกท่าน การเลือกตั้งครั้งต่อไป จะมีขึ้นเร็ววันนี้ ผมว่าถึงเวลาครับ ที่ประเทศชาติเริ่มต้นที่จังหวัดระยอง เรามีผู้สมัคร ที่มีคุณภาพที่มีเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ห้าคน เราไม่มีพรรคพี่พรรคน้องพรรคสาขาอย่าให้ใครเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับเราเป็นพรรคเดียวเราคือพรรคเพื่อไทยถ้าอยากให้นโยบายเด็ดๆที่ผมพูดไปแล้วที่พี่หมอชลน่านพูดไปแล้ว มาทำได้จริง เราต้องเลือก เป็นตัวแทนประชาชนของชาวระยองครับ ผมไม่อยากกลับมาที่นี่อีกแล้วก็มาอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ เพราะว่าพรรคร่วมไม่ให้ความร่วมมือถ้าเกิดเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินสามร้อยสิบเสียงไม่มีคำอธิบายนี้แน่นอนครับผมมั่นใจว่าเราทำได้ครับ สามร้อยสิบครับพี่น้องระยองขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้เศรษฐาทวีสินค่ะพี่น้อง ชอบ